สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโด่งข้าม
ข้าม
ข้ามคาน
คานนะครับ
คาน
รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารสำคัญสำคัญต่างๆในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมบิ๊กซิกจากศึกพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับกับผมช้างซัมเมอร์แคทนะครับ
ครับผมหนุ่ย The Cop Rider ฮะ
ครับผมเคลิตเติ้ลแอนฟิลครับผม
ก็ EP นี้เป็น EP ที่2แล้วถูกต้องไหมครับก็เราจะมา
ครับผม
ชี้แจงเก็บความรู้แล้วกัน
อืม
เกี่ยวกับยูโร 2020 ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง 5 นักเตะรุ่นลุงกับ 5 นักเตะรุ่นหลานเนาะหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ
อืม
5 นักเตะที่อายุน้อยที่สุดกับ 5 นักเตะที่อายุเยอะที่สุดในศึกยูโร 2020
ครับผม
ก็จะมีใครกันบ้างตามไปรับชมกันได้เลยครับผม ไปดูที่ รุ่นลุงกันก่อนดีกว่าคุณหนุ่ยคุณเค
ครับผม
ครับผม
ถ้า จะจัดตามอันดับเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเป็นยูริเชอร์คอฟ
ครับผม
ใช่ไหมคุณเค
ครับผม
ใช่ครับก็ถ้าพูดถึงยูริเชอร์คอฟเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จำภาพกันดีในศึกยูโรปี 2008 เนาะ
อืมอืม
ในชุดนั้นที่รัสเซียเนี่ยเป็นม้ามืดเลยในตอนนั้น
อืม
และยูริเชอร์คอฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิด
ครับ
ในศึกยูโรในครั้งนั้นด้วย
อื
ก็ไปร่วมกับอังเดรอาชาวินโรมันพาฟิวเชนโกที่ตอนนั้นน่ะเด่นเลยในชุดยูโรปีนั้น
ม อืม อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าในที่ผมจดจำได้ของยูริเชอร์คอฟเนี่ย ที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยก็คือการย้ายไปสโมสรสิงห์บลูเชลซี
อืมอืม
อืม
ในปีถัดมาหลังจากยูโร
ครับ
ครับผมซึ่งตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะเจ้าตัวอายุอ่ะ37 ปีแล้วก็อีก 300 วันก็อีกแป๊บนึงก็จะ38
อืม อืม
ปีแล้วครับผม
ใช่ก็คือมาแบกน้องๆเลยแหละครับคุณเค
ใช่ครับ แต่ว่าเขาอ่ะมีประสบการณ์ อย่างที่บอกครับก็คือยูโร2008 แล้วก็คือติดทีมชาติไป100 นัดแล้ว
อืม
ก็ผมว่ากุนซือน่าจะเล็งเห็นถึงประสบการณ์
อืม
และการแบบว่าบิวอัพทีมในห้องแต่งตัวเนี่ย
อืม
ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญของยูริเชอร์คอฟเหมือนกัน
ใช่ มาสอนน้องๆมาช่วยแบกทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับประสบการณ์
ครับผม ก็ถือว่า ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยูริเชอร์คอฟเนี่ย เป็นผู้เล่นที่เป็นอันดับ5นะฮะ
ครับผมก็ไปดูที่อันดับ4กันบ้างครับคุณหนุ่ยใครครับผม
ครับผมโกรันปันเดฟครับผม
อืม
ก็ ขอพูดถึงอายุก่อนแล้วกัน
ครับ
37 ปีนะฮะกับอีก318 วันอันนี้คงบอกว่ามันคงไม่ได้ต่างกับทาง อ่า
ยูริเชอร์คอฟมากนะอืม
ยูริเชอร์คอฟเท่าไหร่นะครับผมก็แก่กว่ากันแค่10กว่าวัน
อืม
นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะมากประสบการณ์แล้วกันยิ่งใน
อืม
ลีกของทาง ลีกเอิงเอ้ย
อิตาลีนะครับเกาโชซิเลีย
ขอโทษครับผม
ครับผม
ครับก็ในลีกของเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับผมเจ้าตัวเนี่ยปัจจุบันก็เตะให้กับทางเจนัวนะฮะ
อืม อืม
อืม
ก็เคยค้าแข้งมาหลายหลายๆสโมสรครับผมทั้งอินเตอร์มิลานนะทั้งนาโปลีเอง
อืม อืมใช่แล้วก็ที่สร้างชื่อให้เจ้าตัวเลยก็คือลาซิโอถูกต้องไหมครับ
ก็เคยค้าแข้งเหมือนกัน ใช่ครับผม
ต้องบอกก่อนเลยว่า คุณผู้ชมเนี่ยได้ยินชื่อไม่ผิดแล้วแหละโกลานปานเดฟเนี่ยแหละครับที่ติดเข้ามาในทีมชาติมาซิโดเนียในอันดับ4นี้ที่อายุเยอะที่สุด
ใช่ครับผม ใช่
ครับผม
ครับผม
ก็ถ้าลองย้อนกลับไปเนี่ยถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นฟุตบอลเมเนเจอร์เนาะ
อืม
ในปี 2007 เนี่ย
ครับผม
ชื่อของโกลานปานเดฟเนี่ยต้องบอกเลยว่า ไปอยู่ทีมไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกลับมายิงทีมที่กูคุมจังเลย
ใช่
ใช่ก็เลยต้องบอกว่าตอนนี้เขายังติดอยู่แล้วรู้สึกว่าจะนำ ทีมเป็น กัปตันทีมด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นชื่อชั้นที่มากที่สุดนะใน
อืม
มาซิโดเนียเหนือ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็คือเป็นกองหน้าที่อายุเยอะที่สุดในรายการแข่งขันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูที่อันดับ 3 กันต่อดีกว่า คุณหนุ่ยเปเป้
ครับผม
ถูกไหม
ก็เปเป้หรือว่าเปเป้ปอประมุข
อืม เปเป้ปอประมุข
ใช่ที่หลายๆคนรู้จักกันตอน่ที่เขาอยู่สมัยเรอัลมาดริดเนาะ
ใช คนล้มอย่าข้าม
ใช่เขาเหยียบ
อืม <laughs>
<laughs> ตรงนี้นะครับผมก็ อายุของเขาเนี่ยอายุอานามก็เข้าไปเรียกว่าเข้าวัย38
อืม
ปีแล้วนะครับผมประสบการณ์เนี่ยโชกโชนเหลือเกินปัจจุบันเนี่ยก็เล่นให้กับทาง
อืม โอ้โห
FC Porto อยู่นะครับผม
อืม
จุดเด่นของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นคงความดุดันเนาะแล้วก็อาศัยเรื่องเก่าเกมประสบการณ์เนี่ยน่าจะช่วยให้โปรตุเกสเนี่ยเข้ารอบลึกๆได้ด้วยประสบการณ์ของเขาถึงถ้าย้อนกลับไปดูฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วย
อืมอืม อืม ครับ อืม ไม่ได้ขี้เหร่นะ
นะครับผมอายุเป็นเพียงตัวเลขนะ
เป็นตัวเลขครับผม
ก็ อยู่กับปอร์โต้เนี่ยจุด เกมสำคัญนะที่ทำให้เขาเนี่ยเห็นได้ชัดว่ายังมีเรี่ยวแรงยังมีพละกำลังที่ดี
อืมอืมอืม ยังมีเหลี่ยมมีความเก๋าอยู่
ใช่ครับผมคือเกมที่เขาเจอกับยูเว่นะครับผม
อืม
สามารถปัดยูเว่เนี่ยตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับผมแต่ใช่ครับผมแต่ก็เข้าไปพ่ายให้กับแชมป์ยุโรปปัจจุบันอย่างเชลซีนะครับผมแต่ก็นับว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยน่าจะยังมาช่วยในทีมชาติโปรตุเกสได้
ไม่ธรรมดา เชลซีอ๋อ ครับ
ผมว่าไม่มากก็น้อยอาจจะเยอะด้วยแหละเพราะว่าโปรตุเกสเองก็เอาทางเซนเตอร์แบ็กมาแค่3คนนะครับผมแต่อันนี้ก็หวังว่าน่าจะ
อืม ใช่
นำพาประสบการณ์นะ
ครับ
ไปได้อีกไกล
แต่ก็หลายคนอาจจะคิดว่าเอาเปเป้มาเนี่ย คืออาจจะเอามาพยุงรุ่นน้องอาจจะมาช่วยในห้องแต่งตัวหรืออะไรเงี้ย
ใช
ครับผม
แต่ไม่เป็นงั้นนะครับ
่
เปเป้ลงตัวจริงแล้วครับผม
ใช่คู่กับรูเบนดิอาสเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเนาะแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับฟุตบอล
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
ก็ไปต่ออันดับที่อันดับ2กันดีกว่าคุณเค
ครับผมก็สามอันดับเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แบบ outfield หมดเลยนะที่จะเป็นแบบแบ็กซ้ายกองหลังเซนเตอร์แบ็กรวมไปถึง
อืมอืมอืม
กองหน้านะครับ
อืมครับผม
ทีนี้ก็จะมาเป็นผู้รักษาประตูซึ่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีช่วงอายุการค้าแข้งเนี่ยค่อนข้างจะนานอยู่แล้ว
มันจะนานกว่านักเตะปกติใช่
อืม ใช่
ถูกต้องฮะก็อันดับ2เนี่ยเป็นเคกกอร์ดอนจากทีมชาติสกอตแลนด์ครับผม
ไหมครับอืม อืม
โดยภาพจำของเคกกอร์ดอนเนี่ยผู้รักษาประตูรายเนี่ยผม
อืมอืม
คุ้นชินในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกเขาเคยเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์
อืม อ๋อซันเดอร์แลนด์แมวดำเรานี่เอง
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็ในยุคนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นหนึบจอมหนึบในเวที
ประตูจอมเหนียวคนนึงเลยแหละครับผม
ใช่ในเวทีพรีเมียร์ลีกพอสมควรเลยก็ในศึกยูโรครั้งเนี้ยก็อายุอ่ะก็ไปปาไป38ปีแล้วไกล
อืม 38แล้วเหรอ
ใช่ครับไกล161วัน
ไม่ธรรมดานะ
ก็ถือว่า แก่แต่ว่าน่าจะมีความเก๋าพอสมควรโดยปัจจุบันเนี่ยเขาค้าแข่งให้กับ
อืม
ฮาร์ตประเทศ
อ่า
สกอตแลนด์นะฮะ
อ๋อในลีกบ้านเกิดเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับผม ต่อมาก็เป็นผู้รักษาประตูเหมือนกันอย่างมาร์เทนสเคเลนเบิร์ก
อ๋อนี่จะเข้าสู่อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคุณเค
ใช่ครับอันดับหนึ่ง
อืมโอ้โห
ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
<laughs> ใจเย็นสิคุณหนุ่ย
โทษทีครับก็คือเคกกอร์ดอนเนี่ยก็คือผลงานเนี่ยก็จะเด่นๆที่ซันเดอร์แลนด์แหละแต่ว่า
อืมอืม
ด้วย อายุเขาด้วยวัยเนี่ยก็ ไปอันดับถัดไปเดี๋ยวครับเป็นมาเทสเคเลนเบิร์ก
ที่พอมีชื่อมีอะไรหน่อย
ใช่ครับซึ่ง
ดังมาหน่อยครับ
ผมว่าน่าจะเป็นคุ้นชินดีกว่าเพราะเล่นในลีกใหญ่ๆเยอะ
อืมอืม
อย่างเริ่มต้นเนี่ยการค้าแข่งเนี่ยก็มาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัม
โอ้โห
ก็เป็นเตอร์ในลูกหนังของฮอลแลนด์อยู่แล้ว
ใช่ ผมว่า อาแจกไม่เคยขาดประตู
ดีๆ
ใช่
ดีๆเลยฟานเดอร์ซาร์อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับผม ใช่ครับก็ ค้าแข่งให้กับอาแจกเนี่ยแล้วก็ย้ายมาสร้างชื่อกับสโมสรโรม่า
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะมีการขยับขึ้นมาค้าแข้งให้กับลีกอังกฤษเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันรวมถึงเอเวอร์ตันก็เคยค้าแข้งมาเหมือนกัน
อ๋อเอเวอร์ตันด้วยอืมอืม อืม
โดยด้วยวัยในตอนนี้ก็38ปี261วัน
ถือว่ามากที่สุดในการแข่งขันนี้เลยถูกต้องไหมคุณเค
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
ก็ต้องเป็นผู้รักษาประตูแหละเนาะ
ได้ครับผมว่าด้วยประสบการณ์ของเขาเนี่ยโชกโชนนะ
อืม อืม
ก็น่าจะมีส่วนสำคัญเหมือนกันในการช่วยทีมฮอลแลนด์ไม่มากก็น้อย
อืมเห็นว่าตัวสเตเกเลนเบิร์กเนี่ย ติดเป็นหนึ่งในสามผู้รักษาประตูของฮอลแลนด์ที่เข้ามาในชุดนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมว่าเขาอาจจะต้องไปแย่งตำแหน่งกับทั้งทิมคูเนาะแล้วก็มาร์คพิซซอฟด้วย
คุณครู ใช่ครับ
ซึ่งยังไงก็เอาใจช่วยสเตเกเลนเบิร์กด้วยแล้วกันนะครับผม
ได้ครับ
ใช่ก็นี่จะเป็น5อันดับของคุณลุงเนาะ
อ่า
ที่อายุเยอะที่สุดในศึกยูโรปีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่5อันดับต่อไปของจะเรียกว่าหลานๆก็ว่า
ใช่ครับผม
ครับ
ได้ที่
อ่า
ผม
อายุน้อยที่สุดในยูโรปีนี้กันดีกว่าก็ไปดูที่อันดับ5กันบ้าง
ครับผม
ใครครับคุณหนุ่ย อิเลียซาบานยี่ถูกต้องไหมครับ
ขอชื่ออีกครั้งครับ
อิเลียบาส
อืม
อิริยา
อิเลียซาบานยี่
อิเลียซาบันยี่นะผมก็เป็นทีมชาติยูเครนนะครับผมก็
ครับผม อืมครับผม
เพิ่งจะเกิดเมื่อปี2002นี่เอง
โหเป็นนักเตะที่หลังยุค2000 ไปแล้วคุณหนุ่ย
ใช่หลังยุค2000ไปแล้วเรียกว่ารุ่นหลานนับจากนี้น่าจะเกินยุค2000ไปหมดเนาะนะครับผมก็อิเลียนไซบันยี่นะครับผมนะ
โอ้โห อืม อืม
ทีมชาติยูเครนเนี่ยก็
อืม
ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับเดนโมเคียฟนะครับผมเดนโมเคียฟเป็นทีมนะใช่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทีมเบอร์หนึ่งเนาะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยสลับกันกับ
อืมทีมดังเลยแหละใน ประเทศยูเครน อืม อืมอืม
ชัคตาโดเนตนะครับผมเดนโมเคียฟนะ
อืม ครับ
ก็นักเตะคนนี้เนี่ยเล่นอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมนักเตะรายนี้ก็เป็นกองหลังดาวรุ่งแหละ
อืม อืมอืม
นะครับผมที่ ขึ้นมาจากเดนโมเคียฟก็คาดว่า
อืม
น่าจะมีส่วนร่วมไม่มากก็น้อยน่าจะมาเก็บประสบการณ์กับ
แต่ก็ถือว่าเป็น
แต่เห็นใช่ครับเห็นว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นกองหลังของยูเครนที่แบบว่ามาแบกแผงหลังของทีมในอนาคตเลยนะ
อืม
คือเชว่าเขามองแบบนั้นเลยนะเชว่าคืออังเดรเชฟเชนโก้กุนซือของทีมยูเครนปัจจุบันน่ะนะครับผมซึ่งยูเครนชุดเนี้ยผมบอกเลยนะไม่ธรรมดานะคุณหนุ่มเค
อ่า
เข้ารอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มมาด้วยอันดับหนึ่งนะครับ
รู้สึกว่าจะเหนือโปรตุเกสนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็โปรตุเกสอีกนะแล้วต้องบอกเลยว่าอิเลียซาบานยี่เนี่ยต้องบอกว่า
แชมป์เก่าด้วยนะ ครับ
น่าจับตามองจริงๆอาจจะไม่ได้จบแค่ที่เดียนาโมเคียฟก็ว่าได้อาจจะมีทีมใหญ่ๆใน
อืม ครับ
ใช่ครับ
ยุโรปที่จับจ้องกันตาเป็นมันเลยแหละหลังจากนี้ไปซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในแมตช์ประเดิมสนามในการเจอกับฮอลแลนด์เนี่ย เขาก็ได้ลงในสนามด้วยนะครับ
อือฮึ
เป็นตัวจริงแต่ว่าทีมก็แพ้ฮอลแลนด์ไป3-2สุดมันนะครับเกมนั้น
อืม ครับผม ก็ถือว่าเป็นเวทีที่แจ้งเกิดนะครับในบรรดาแบบผู้เล่นที่แบบว่าไม่ค่อยมีชื่อด้วยครับก็ถือว่าน่าสนใจฮะในส่วนนี้
ใช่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  ใช่ก็
ระยะ ระยะเวลายังยาวไกล
ใช่ต้องตามลุ้นตามเชียร์เด็กๆกันต่อไปนะครับผมก็ไปดูที่อันดับ4กันดีกว่าโอเค
ครับก็อันดับ4ครับก็จะเป็นเปดี้จากสโมสรบาร์เซโลนา
เจ้าบุญทุ่มเรานี่เอง
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะในส่วนของผู้เล่นรายนี้เพราะว่า
อืม
ยึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงของทัพเจ้าบุญทุ่มเนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อยเลยเพราะว่าก็เกิด
อืม 18เองมั้งนะคุณเค
ใช่18ปีเองครับ
อืม
จริงๆอ่ะเขาสร้างชื่อมาก่อนแล้วเนี่ยแล้วถูกบาร์เซโลนาดึงตัวมา
อืม
ตั้งแต่อายุ17แล้วก็ถือว่าใช่ครับ
เหรอครับ
ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ลามาเซียตั้งแต่ต้น
ไม่ครับ
อืม
น่าจะเป็นลาสพามัส
อื
อ่า
มอืม
ครับผมโดยเปดี้เนี่ยลงเล่นให้กับทัพบาร์เซโลนาเนี่ยไปทั้งหมด37นัด
โอ้โหฤดูกาลหนึ่งมี38นัดแกลง37เลยฮะ
ถูกต้องฮะ
อันนี้คือดาวรุ่งจริงไหมเนี่ย
และอายุ โอ้โหผมนึกว่าระดับตัวจริงฮะ
ใช่
เลยใช่ไหมฮะต้อง
เพราะว่าผมเคยสอบถามกับเพื่อนผมอ่ะในที่เป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนาเขาบอกว่าเล่นดีด้วย
อืม เล่นดีด้วย
ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ยึดเป็นตัวจริงยาวๆเลย
เป็นกองกลางตัวรุกใช่ไหมคุณเค
ใช่ครับ
โอ้โหไม่รู้ว่าถ้าเมสซี่ปลดระวางไปแล้วเปดี้เนี่ยจะก้าวขึ้นมาแบกบาร์เซโลนายุคต่อไปหรือเปล่า
อืม
เหมือนเป็นแบบว่าเป็นโมเดลที่มันต่อๆกันมาเนาะระหว่างใช่เป็นรอยต่อที่ดีเลย
นะครับผม อืมใช่ใช่ใช่ก็ ต้องตามเชียร์ต่อไปนะครับสำหรับเปดี้อันดับ4
ใช่ครับ
ไปดูที่อันดับ3กันบ้างดีกว่าคุณหนุ่ยเค จะเป็นจามาลมูเชล่านะครับผมก็ เด็กคนนี้เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคุณเคชี้แจงนิดนึง
ก็จอมังมูเซล่าเนี่ยก็คืออยู่ในทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนาะ
อืม
ก็เป็นสโมสรที่ใหญ่เลยแต่ว่าด้วยชื่อชั้นของจามามูเซล่าเนี่ย สามารถเบียดกองกลางที่สำคัญสำคัญเนี่ยของทีมได้ไม่ว่าจะเป็นลีออนกอเรสการวมถึงโจชัวคิมมิชเนี่ยก็สามารถสอดแทรกขึ้นมาได้ในปีนี้
อืม อืม อืมเอาเรื่องนะ
ใช่ครับด้วยอายุของเขาด้วยโอ้โหผมว่าน่าจับตามอง
อืม ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเท่าที่พูดจากตำแหน่งรุ่นพี่ก่อนหน้าเนาะน่าจะเป็นในตำแหน่งกลางรับ
เออใช่ครับเป็นตำแหน่งกลางเป็น box to box ได้ด้วย
อืม
อ่า
box to box ได้ด้วยส่วนใหญ่เล่น holding อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ครับก็ในฤดูกาลเนี่ยก็ลงไปทั้งหมด26เกม
อืมอืม
แล้วยิงไป6ประตูกับอีก1 assist อีก
อืม
หกประตูไม่กับกองกลางตำแหน่งนี้
กับกองกลางใช่ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยแห่ละใช่เห็นว่าได้ลงเล่นใน
ไม่ได้ น้อยๆใช
UCL ด้วย
ใช่ครับ
โฉทั้งที่อายุแค่นี้
ถูกต้องฮะ
แม่
ผมว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยจากในลีกเยอรมันเนี่ยผมว่าน่าจะอัดแน่นมาพอสมควรทำให้โจคิมเลิฟเนี่ยมองเห็นว่าเอ้ยมีศักยภาพ
อืมอืม เด็กนี่มันมีของ
หนีบมาหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผมตีรันฟันแทงไปทั่ว โอเคครับผมก็จะเป็นอันดับ3เนาะของจามามูเซล่า
<laughs> ครับผม
ครับผม
ไบเยิร์นมิวนิกไปดูที่อันดับ2ดีกว่าคุณเคคุณหนุ่ยใครครับผม
ครับ คราวนี้เป็นข้ามฟากมาทางอังกฤษบ้างแล้วกันเนาะอย่าง
อืมต้องมาแล้วแหละ
จูดเบลลิงแฮมนะครับผม
อืม
นักเตะคนนี้คาดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วล่ะนะครับผมก็เป็นเด็ก
อืม
ชาวอังกฤษแล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้อังกฤษเนี่ยส่งออกเริ่มเยอะแล้ว
อืมอืม ใช
นะครับผมคราวนี้ก็ไปอยู่ทางเสือเหลือง
่ ครับ
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ดึงตัวนักเตะคนนี้มานะครับผมจากเบอร์มิงแฮมเนาะ
อืม อืมอืม
นะครับผมก็นักเตะคนนี้ตอนนี้อายุน่าจะราวๆ17 ปีนะครับผมก็ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วนะปัจจุบัน
ครับ อืม
แล้วก็ ที่ติดมาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับผมมีส่วนสำคัญเนี่ยที่ทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับผมเรียกได้ว่าเด่นทั้งในลีกแล้วก็ UCL ด้วยนะฮะ
อืม
นักเตะคนนี้ก็ คิดว่าคงไม่มีใครเป็นคิดเป็นข้อครหาแล้วกันเนาะดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคงไม่มีแหละเพราะด้วยวัยเท่านี้ฝีเท้าไปขนาดนี้
อืม ครับ ครับ อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับผมก็
ใช่ก็
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตของเขาเนี่ยน่าจะเปรี้ยงป้าง
อืม ใช่ก็ต้องขออนุญาตขยายความนิดนึงอย่างที่คุณหนุ่ยบอกว่าทีมชาติอังกฤษที่ส่งออกเนี่ยนอกจากจะส่งออกเนื้อสัตว์กับปลาทะเลแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ทีมชาติอังกฤษเนี่ยยังส่งออกนักเตะที่ดีด้วย
ใช่ครับผม
สู่ประเทศ พื้นที่ในยุโรปอะถูกต้องไหมครับ
ใช่เรียกได้ว่าพัฒนากว่าแต่ก่อนเยอะ
ใช่ดูอย่างเจดอนซันโชเนี่ยใช่ไหมคุณหนุ่ยเคเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยนะ
อืมใช่ครับผม ใช่
ใช่ครับ
ตั้งแต่คีเลียนทริปเปียร์เนาะไปอยู่กับลาลิก้าก็ได้แชมป์
ใช่ อืม ใช่แล้วในรายล่าสุดอย่างจูดเบลลิงแฮมอีก
อ่าใช่ครับผม
เพราะว่าจากสมัยก่อนเนี่ยก็ดูจากสถิติแบบผู้เล่น ชาวอังกฤษเนี่ยย้ายไปข้ามแดนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อย work เท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
ใช่
ครับคุณเค
ใช่ครับอย่างยกตัวอย่างพวกไมเคิลโอเว่นเนาะที่ย้ายไป
อ่า
อืม
เรอัลมาดริดเนี่ยก็ตอนแรกก็ได้บัลลงดอร์
ใช่โห
พอไปไม่ได้ก็หืมอย่างที่เห็นนะ
ครับ
โจนาธานวูดเกตอย่างนี้เนาะ
โจนาธานวูด
ใช่
ไปมาดริด
เกต โอเวนฮาร์กรีฟอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผม
ใช่ครับอย่างพวกสตีฟแม็กมานามาน
อืม
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ไปแล้วก็ไม่ค่อยทำผลงานได้ดีเท่าไหร่
อืมโอเคก็จะมาอยู่ที่อันดับ2กันเนาะที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้
ครับผม ครับ
ก็มาดูที่อันดับหนึ่งกันดีกว่าคุณอื่นเค
อ่า
อายุเท่าไหร่
ผม
17 ปีครับ
ขอเดาก่อนแล้ว
อืม
ไม่น่าต่ำกว่า17แล้วล่ะ
อืม
งั้นก็คงจะเป็น17อยู่
มันก็ต้อง17แหละครับ
17
อ่า
คุณหนุ่ย
แล้วครับ
โอเค
พูดถึงใช่ก็ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งในปีนี้ของนักเตะรุ่นหลานที่อายุน้อยที่สุดนั้นก็คือแคสเปอร์คอสโลสกี้ของรัสเซียนะครับผม
ขอชื่ออีกครั้งครับ
แคสเปอร์คอสโลสกี้
โอเค
คอสโลสกี้ อ่า
ผมกลัวลิ้นผมจะพันนะครับตอนพูด
<laughs> ลิ้นผมพันไปแล้วคุณเจก็ต้องบอกว่าโห ส่งนักเตะที่อายุน้อยระดับนี้ขึ้นมาเล่นใน
อืม
ศึกฟุตบอลยุโรประดับสูงขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ารัสเซียนี่ก็ต้องถือว่า
อือฮึ
ใจถึงพอตัวเนาะ
ใช่ครับผม
ไปถึงทั้งวัยแก่ทั้งวัยหนุ่มเลยนะ
ใช่ ใช่ผมขออนุญาตเรียกเด็กคนนี้ว่าแคสเปอร์แล้วกันนะนามสกุลเขาอาจจะยากหรืออะไรเกินไป
โอเค
ครับผม
ก็เรียกแคสเปอร์แล้วกันก็แคสเปอร์เนี่ยปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับโปกอนซีเซนนะครับถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออนุญาตขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าไม่
ครับผม
มันเป็น
เชี่ยวชาญภาษารัสเซียจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่หรือ ภาษาโปแลนด์หรืออะไรก็ไม่รู้
อืม
ถูกต้องไหมครับเห็นว่านี่เป็นลีกโปแลนด์ถูกต้องไหมครับก็เห็นว่าเด็กคนนี้ก็ลงเล่นในเกมลีกนัดล่าสุดอะในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยไปทั้งหมด
อ๋อ
25 นัด
ครับผม
ทำได้ 3 ประตูอีก4 แอสซิสต์นะครับก็ อาจจะเป็นชื่อที่เราไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นมือเท่าไหร่คุณหนุ่ยเค
อืม
อืม
ก็อาจจะขออนุญาตผ่านแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นลีกที่เนาะ
เราไม่ได้ติดตาม
ไม่ค่อยได้เราไม่ได้ติดตามด้วย
ใช่ แล้วอย่างแบบว่าพวกแบบว่าอายุเยอะอะเพราะว่ามันก็ยังแบบพอมีทิศทางเพราะว่าทำผลงานมานานแล้วแต่พวกดาวรุ่งเนี่ย
อืม ใช
มันก็ดูแบบว่ายังเพิ่งก้าวขึ้นมาอะไรเงี้ย
่ ใช่ ใช่ใช่ก็ซึ่งขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันสำหรับเด็กคนนี้เนี่ยก็คือพาทีมได้ไปเล่นในถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในปีหน้าด้วยนะ
อืม
ในรอบคัดเลือก
โอ้ย แต่เสียดายนะไม่ได้เจอด้วย
เสียดายจริงๆครับผมขออนุญาต ปิดตามสโมสรนิดนึงครับผมก็
ก็
อืม
อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงคือเท่าที่ผมดูกับนักเตะที่เป็นดาวรุ่งเนาะ
อ่ะครับผม
ถ้าใครที่เล่นฟุตบอลเมเนเจอร์ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักเกมนี้หรือเปล่าผมว่าหลายๆคนน่าจะลองเอาชื่อไป
อืม อืมอืม
search หาดูนะน่าจะอาจจะได้เห็นข้อมูลนะผมเพราะเกมนี้ก็มีเรื่องข้อมูลของแมวมอง
อืม
scout ที่ดี
ใช่
นะครับผม
ถ้ามีข้อมูลหรือเก็บความรู้เพิ่มเติมก็ทักมาบอกกันหน่อยแล้วกันกับพวกเราเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ก็สำหรับวันนี้5อันดับคุณลุงคุณหลานก็มีเท่านี้แหละครับ
ครับผม
ก็ถ้า EP นี้เป็น EP 2ถูกต้องไหมเพื่อนๆถ้ามีเหตุขัดข้องพูดตะกุกตะกักหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะครับคุณหนุ่ย
ก็ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารของทางโด่งข้ามคานทุกๆครั้งนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ Facebook Fanpage ของเรานะผม facebook.com/ โด่งข้ามคานเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม DONGKAMKAN นะ
อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นทางเว็บไซต์นะผม
ครับ
www.dongkhamkan.com ก็เขียนเหมือนกับทาง Facebook นะครับผม
ครับ
ก็เข้าไปรับข่าวสารเกี่ยวกับทาง Big Six นะครับผมพวกเราจะอัพคอนเทนต์ประจำวันทุกๆวันให้ทุกคนได้อ่านกันครับ
อืม ครับผมก็ EP 3 จะเป็นตอนเกี่ยวอะไรก็ฝากติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเนาะขอบคุณทุกคนมากที่รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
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 ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ